สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเลยค่ะพี่น้องมีก้อย
มาไหม
ก้อยหอยก้อยไข่มดแดง
แม่ก็มากินนี่
มันกินข้าวเหนียวปิ้ง
แซ่บๆเลยค่ะทอดหมูปิ้งไก่ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
นี่มา ฝรั่งได้กินแล้วบ่ฝรั่งนะ
มีแต่แนวแซ่บๆค่ะ
ลงมาแม่เจฟฟี่เบาให้ฟัง
ฝรั่ง มากินซะก่อนจะเขาเล่นลูก
อย่างก็สวัสดีค่ะ กินข้าวเหนียวแล้วกันเด้อ นี่เลือกข้าวเหนียวแล้วกันเด้อ
เฮ้ยก็คุยอย่างเดียวกู
แม่แม่ตลาดบ่มีเวลาก็มันสิมืดแล้วก็เลย
มาแม่มาพี่พี่
อ่า
เอาไหมมานั่ง
มาแม่มากินข้าวไหมคะ
มาอะไรลูกมากิน
ผู้ใดได้แกงอยู่บ้านนะ ตลาดกับมื้อเหนียว
เป็นอาหารประดับ ประดับมันเจอกูฮ่าฮ่า มันจะให้ลูกก็ตามเพื่อน
พ่อเนี่ยไก่ไปส่งเขา จับไก่เหรอ
โอ้ เลี้ยงไก่เลยเลย เลี้ยงไก่เลย ถามเพื่อนเลย
ไปที่ไหน
อยู่เด้อก็
ฮะ อืม
โอ้เออ
ไปเห็นบอกเออเออ
มามาจุ้ยเอ้ยจุ้ยพี่
เห็นมันมาเอง
แม่ป้อนข้าวลุกมานั่งแค่ไหนด้วย เอาโต๊ะมา
ทำไมทำไม
พี่มานั่งนี่
มันบ่กินแล้วบ่ได้ไปนอนบ่ได้นอนนำเลย
ข้าวให้
ไม่จะส่งไว้
หมูนะเอาข้าวมาค่ะ
นั่งลง
อืม
มาแม่อามีข้าวไหมอามเอาไก่ให้ลูก
มาเลยค่ะพี่น้องมาแซ่บๆน้องกัน สิกินกับอะไรเนี่ยจุ้ยกับหมูหรือกินไก่
นั่งลงข้างล่างนั่งข้างล่าง
เชิญลงมานั่งข้างล่างเนี่ย
เจ๊พี่นั่งข้างล่างโอ้ยลืมมาหลานกินน้ำ
ทำไมรู้
กองไปได้บุกแล้ว
กันใครบอกกินข้าวเดี๋ยวบ่ได้นอนห้องยายดอกไม้
อืม
ได้ไปนอนนารับจ้างกรีดยาง
อยากนอนหน้า
กินข้าวได้นอนห้องยายดอกไม้
กินก้อยหอย
เดี๋ยวลงมา
เนาะ
บอกเขาว่า
เดี๋ยวลงมา
ว่า
โอ้ย
กินเปล่า
ผักโขมมาก่อนแหละ
ถ้าใครไม่กินได้นอนไปนอนนากรีดยาง
สวยแท้
มันเจอแล้วจะให้อ้วน
รับจ้าง
โอ้ยงาน
เนาะจริง อ้วนแล้วบ่ลง
ไม่น้องอยู่ ระยะเราผู้เดียวยัง
อืม
ยังดีเลย
บ่ลง
พี่จ่อย
นะครับ
งานคือ
หุ่นมันดีตลอดนะ
มาดูนะแม่บอกดูบริษัท
ที่ไอ้น้องคือเพื่อนสะดอก
เมื่อถึงได้มาพูดมา
ไม่ได้ลองมันดี
ยังบ่ยังบ่โซบน้ำหมดเลย
บ่มีสู้
เป็นน้ำเลยนะเพราะว่าแท้
บ่ได้สร้างมันนักว่าไปมื้อนี้
พอตรงกี้เหรอ
เขาจะไปอัน ตอนแก้วนะ
กี้เลย
มาเด้อพี่น้องก้อยไข่มดแดง
เป็นยังเขาบทอนนะ
ได้
เครื่องมันตัด
มาไข่มดแดง
ไปไปดอกลำตะกร้าเออดอกลำตะกร้า
อันนี้ก้อยหัวไส้ค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
เออรักมา รักมา ลอยมากเลยลอยมากลอยพุดมาไม่มานั่งเห็นนะ
อะไรนะเลย
เอาแม่เล่าได้ค่ะ จะป้งเลย
เอาเนี่ย
บ่บอกให้กับแม่จะได้มกอ่ะ
เดี๋ยว
นั่งพูดใกล้ๆใช่ไหม
แต่เขามาขึ้นหล่อเด้อ
เดี๋ยว น้อยมานั่ง
เดี๋ยวมาขึ้นหล่อกันเด้อ
โมเมนโมเมน
ตำ ตำไม่ได้แหลกมันเป็นฮะตำบุบุ
มึงมัน
คอยบอกไอ้คำโทษอยู่ปะเขาจะไปรับไอ้กองของคุณ
ถ้าบอกต่าง
ได้กินแล้วเนี่ยมัน
ไม่บอกกินแม่แม่มัน ใจนัวๆมันจะมาขับ
ดีก็เหรอ
บ่ได้กินโซ่ให้แม่เอาแม่
โดนตะยม
ไว้โซ่ให้เบิ่งดู
บ่บอกกินโซ่กิน อืม
มือดอกอีแล้วมือทำไมมา
เดี๋ยวนี่หรอเราเรา
ไอ้แรกมึงกินหรอคะ
เราเจอตัด
แถมมาก็สิได้ไปอาบน้ำ
ตอนนี้ว่า
เอาแร่ให้สาวทอง
ฉันว่าไข่มดแดงตก
ยายเด็กเขาคงลงหลังเฮีย
อาบน้
นับแต่ตัวอยู่
น
ตัวล้างเหรอ
รับเบิ้งมาแล้ว
แม่
ผู้ใดมา
ผู้ใดเก็บ
ยาย
ยายไหน
ยายแม่
ยายทวดอยู่
ไม่ดอก
นั่นหยองเพิ่น
ยายทวด ไม่อุ้ย
อ๋อ
แม่แม่นั่งอยู่
ดองไม่วิ่ง
แม่แม่พ่อนั่งอยู่
แล้วเขาจะก็ยังนุ่มอยู่เขาจะขับรถมาแล้ว
อืมกระโดงใหญ่เลยนะ
ไอ้ทวด
ไอ้พวกอัน
เขาจะเขายังยืนน้อยอยู่
นาง จัง
มีหน้าจอ
นี่มีเราเพื่อนที่ปากอ่ะให้บอก
เอาเร็วๆใครจะกินข้าวได้นอนนากับจำนะ
ฮะแม่ถูกไป
ใครกินได้นอนห้องยายดอกไม้
เพื่อน ไอ้
เติมน้ำมันให้ว่า
จะพี่จะเบรกไว้ได้หรอ
นะ
มันจะพี่กินอยู่มันหลาย
จะมารถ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 บัสเหรอ
ไหน
มารถด่วน
รถ
อ่ะ
รถไทยบึงกาฬนะเต็ม
น้ำเอาเรือนะ
ไปขี่รถ
เออเออเลยนั่งรถสายนครพนมลงเมืองพลมาท่ารอบสอง
น้
แล้วให้มุดอยู่ได้ยังทัน
รถหนองคายเหรอ
ทำไมเขาไปรับเจ้าอีพักพวงเขาจะเห็นจำกันได้เหรอแบบคือตัว จำกันจำไม่ได้
กูยังว่าถ้ากับพากันเป็นน้ำหาจำธนาคารบนนั้นก็จอดรู้
ว่ามันยังไม่ทันแล้วจะหาเลย กินเบียร์เข้าโรงแรมเลย
เอาจากแล้วมันบ่มีอัน
ยังยังไม่เหมือน
ติดต่อบ่ได้นี่แหละ
ยัง
วันนี้ความเพิ่มเราหันขั้นมันขั้นประทันกับเราไปเช่าโรงแรมนอนอยู่ข้างโคน
อืม อืมอะไรเหรอ
ว่าอยู่แต่ว่ามันก็
ให้นั่งสำล้อบุกเดียวมาบุกไปบุกไปไปหาเจ้าแล้วนอนนอนกินกินของแซ่บ ไปเรื่อยๆของแซ่บ
ใจดีอยู่ตะวันแดงมาดิ
กินข้าว
มันมี
แถวพาวมืออื่น เสกอะวัด ปู่คำจันทร์
ำพากังเวนแล้วนะ
กลางคืน
เอากำเงินมากับปากกิโลเลยเนาะ
เขาไม่ขับรถลงดอกอืม
ระวังระวัง
ไปไป นั่งนั่ง ดื่มทะเลให้รอบก่อน
ใช่ไปโหลที่จะไปสลิง
ไม่
ถ้าเล่นอย่างเดเดทองมีรถเก่ง เอารถเก่งมาเลยไป
บัวขับรถบุเป็น ขับรถได้บุเป็น
บทซักเลยนะ
รถเกี่ยวเพื่อน
มันจะแจ้งเพราะเนาะ
เก่งเลยรถโอโต้
ไฟแสงพอดีแล้วพี่เนาะ
เร็ว
นี่นะ
ทำทำอย่าง
รถเกียร์
ขอโทษขออภัยแสงพอดี
รถอย่าง
ธรรมดา
เดี๋ยวทำอย่าง
รถรถเกียร์กับพุกเลยบุเป็น
นี่เราขับเลย
ทำได้ ตั้งไปผู้เดียว
มันหาหมองจอดยากอ่ะ
กล้าที่ กล้าขึ้นนำอยู่ติ
ไปจะเว้นเลยไปจะทองภายในเราผ้า
อืม
ว่าก็ไปจอดอยู่
รวมผ้านะ
ฮะ
รวมผ้า
บัวได้รวมไหน ก็ไปจอดอยู่เพื่อนพี่น้อง
เดินถึงไหน
อือมือไกลเนาะ
งานบุญพระเจ้า
อ๋อนะ
อืม
มาทำไปล้างอะไร
ไม่ใช่ไปล้าง
อยู่แล้ว
ทั้งแซ่บทั้งฮาทั้งม่วนทั้งซุ่มกันเด้อพี่น้อง
โอ้เราเด็ดแต่ยอดยอด
ให้นาสามให้ นานอยู่
เราเก็บขายเนาะ
ภาษามาเยี่ยวได้เพื่อน
ก็เนาะไปถึงบ้านทุกเงินบ่อย
ก็ตอนนั้นที่สี่ที่สุด
เข้ายังคืออ่อน
เด็กตัวนั้นที่มา
แต่แนวแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง
เอาเน็ตเขาเขาเอ้ยดิดิ เอาเน็ตเข้ามาแล้วเอาแต่มาเล่นมือ
มาทางนี้ซัดอยู่ทางนั้นอยากมัว
ว่าเอาเน็ตเข้าตัวนั้นนะแล้วเอาตัวนั้นมาเล่นมือในกระเป๋า เล่นนอก
กินข้าวก่อน
เอากินข้าวเลย
อืมกินโลดกินข้าวแซ่บ
กินข้าวข้างนอกเถอะ
นอนตัว
กินแล้วนะกินข้าว
เลาะตี
เป็นเลาะใส่
มันมันมีห้องเลาะผู้ดอดเลย ผู้ดอดยังว่าเสียงนี่
ต้องรอขึ้นมาลงเลย
ผู้ดอดยังว่าเสียง
ถ้าบนเราไปลงเมื่อ
ไปเล่นบ้านบ่
เพราะท่านใกล้นะ
ผู้ดอดยังเสียงดิสโก้ตึงตึงตึงเรื่อง
ๆเบอร์ละจำไม่ให้
เอาเอา
โอเคจำไม่ให้
เอาก้อยด้วยเอา อ้าวกับพันเจ็ดนี่
เยี่ยมเลยดิ
มันไป
อย่าลืมเด้อว่ากันมือนะเด้อ
อืมเดี๋ยวอยู่
โอเค
เพราะตรงนี้แหละเพราะคนไม่ได้นอนหูขอบตาด
ก็ไปตกตลาด
เป็นตนาเนี่ย
มีมีคนโทร รักโทร
ำเลือกไก่ขอบตาด
อุตส่าห์เดือยมาเออเรียนซ้อมมาก่อน เนาะเขาเป็นพวก อย่านะครับคือคุณนี่ลูกจ่อยยัดเอารถไปแล้วไปแล้ว ไปมันฮอตเป็นเนื้อแต่ลงมาไม่นั่งท่า
มันสิเซอร์ไพรส์
โอ้ยจะไปโอ้ยจะไป
มาผิด ขึ้นมาดิ
รับตามมา
แซ่บทั้งม่วนคือเก่าจ้ะ
ำแล้ว
น้ำ
รับตามัน
ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ